ครับ ผมเกษมฟาร์มครับ ปีนี้ก็เป็นดาวเรืองรุ่นแรกของปี 65 เลยนะครับเนี่ย60,000 ต้น เป็นพันธุ์ของมหาโชค เอกะพาวเวอร์ ที่เห็นเนี่ยลองถ่ายดูเนี่ยนะเนี่ยทั้งหมดนี่คือ 60,000 ต้นครับเนี่ยนู่นน่ะยาวไปนู่น 60,000 ต้น ตากล้องถ่ายไปทางนู้น หน้านี้มันเป็นหน้า ช่วงเปลี่ยนฤดูจาก หน้าหนาวเข้าหน้าร้อน อันนี้ ช่วงแสงก็จะ สั้นแล้วก็ยาว ไอ้ช่วงนี้เราต้องหาพันธุ์ที่ว่า ให้มันปรับตัวเข้ากับ สภาพอากาศได้ เพราะว่าช่วงแสงมันจะไม่เท่ากัน พันธุ์ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ มหาโชคของเอกะ พันธุ์นี้จะปรับตัวได้ดีมากเลย ช่วงที่ว่าเปลี่ยนฤดูช่วงแสงคือสั้นแล้วก็จะเข้าหน้าร้อนก็ยาวมาหน่อยนึง มันจะเจริญเติบโตได้ดีสังเกตดูได้เลยครับเนี่ย ให้ดูตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยถ้าต้นไม้จะ เจริญงอกงามได้ต้องมีใบเยอะเพราะต้นไม้ใช้ใบปรุงอาหารดูครับเนี่ย เยอะไหม เนี่ยเยอะเนี่ยดูเยอะเนี่ยดูใบมัน เนี่ยแต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่นใบจะน้อย พอใบน้อยปุ๊บปรุงอาหารไม่ดี มันจะงามไหมล่ะครับ มันก็ไม่งาม เพราะฉะนั้นขั้นแรกเราต้องเลือกพันธุ์ให้ถูกกับฤดู เลือกฤดูให้ถูกกับพันธุ์ ถ้าเราเลือกได้ขนาดนี้เราก็สามารถที่จะชนะไปแล้วครึ่งตัวแล้ว อีกเรื่องต่อไปก็แค่เรื่องบริหารจัดการให้ดีเท่านั้นเองนี่ชนะแล้วนะถ้าเลือกพันธุ์ถูก ไปดูนะฮะ ไปด้านนู้นตาก็ไปนู้น อันนี้ยังไม่ได้ตัด ผมปลูกวันที่8ที่9กุมภา แล้วจะเริ่มตัดวันที่26กุมภาวันนี้คือตัดวันแรกเลย26มีนาวันนี้ตัดวันแรกครับเดี๋ยวไปดูที่ตัดแล้วตากล้องตามมา ตัดวันนี้คือวันที่26 26ตัดแล้วครับเนี่ยตัดแล้วลักษณะจะเป็นอย่างนี้ดอกเนี่ยจะเหลือประมาณนี้ แต่ถามว่ายังดอกใหญ่อยู่ไหมยังใหญ่อยู่ครับเนี่ยถ้าดอกดกใบเยอะนี่ไม่ต้องกลัว อย่างน้อยอยู่ได้ประมาณเดือนครึ่งหรือ2 เดือนครับถ้าสภาพแบบนี้ต้นแข็งแรงมากพันธุ์นี้ต้นแข็งแรงยอมรับเลย ทำดาวเรืองมา28 ปีแล้วครับตั้งแต่สมัยซอฟ ซอฟมาก่อนนี่ผมรักมากเลยซอฟเนี่ย ซอฟโบเลน สมัยก่อนเราเรียกกันสั้นๆว่าซอฟเป็นพันธุ์อเมริกันสีทองติดตลาดมากสะเทินน้ำสะเทินบกไม่ต้องเลือกสายพันธุ์ปลูกได้ทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน แต่ตอนนี้ต้องเลือกสายพันธุ์แล้วก็ให้ถูกกับฤดูอย่างที่ผมบอกไปช่วงแรกฤดูให้ถูกกับสายพันธุ์เลือกสายพันธุ์ให้ถูกกับฤดูอันนี้ตัดแล้วสภาพเป็นอย่างนี้ก็ยังดูสภาพครับ อันนี้ยังไม่ตัดอันนี้ตัดพรุ่งนี้วันที่27อันนี้27จะตัดพรุ่งนี้วันนี้ตัดได้แค่นี้เองตากล้องสาดไปที่เนี่ย ตัดได้แค่นี้เนี่ย60,000ต้นเนี่ยอันนี้อีกหน่อย ดูอีกสักนิดนึงนะ สาดไป แปลงนี้สำหรับแปลงนี้แปลงนี้จะตัดวันพรุ่งนี้วันที่27ก็ยังไม่เสร็จ ฝั่งนู้นมองไปไกลๆจะตัดวันที่28เท่ากับตัดได้วันละ20,000เอง20,000ต้น วันนี้ก็ตัดเข้าไปแล้ว เฉพาะพิเศษดอกใหญ่จริงๆอ่ะ 101,000ดอกรองอีก20,000วันนี้เข้าไปแล้ว120,000กว่า สรุปแล้วไปตัด3วันนี่ดาวเรืองได้ประมาณ300,000เกือบ400,000นะมีดแรกนะเนี่ยดกโอ้โหรับประกันเลยยุคนี้ ต้องมหาโชคของเอกะ ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันยาวเพราะว่า ถ้าจะคุยกันไปเรื่องบริหารจัดการเนี่ยโอ้โหเรื่องมันยาวอะเพราะว่าถ้า อย่างนั้นต้องเอาไว้คลิปหน้า ครับแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย